Yo what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย STALLION CENTAUR สองร้อยห้าสิบ Max นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะ คันนี้สวยมากๆเลยนะครับ เดิมๆเลยนะ จากโรงงานมีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะฮะ ตัวถังเป็นตัวถังสีเดิมนะครับ จากโรงงานเลยนะ เท่ๆเลยนะครับ เครื่องเดิมนะครับ ขับขี่ใช้งานได้ปกตินะครับ ผมสวยๆเลย เครื่องไม่เคยแกะเลยนะฮะ ท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับผม อ่ามีกระจกติดปลายแฮนด์มาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ปั๊มบนเป็นของ อาร์ ซี บี มาให้นะฮะเท่ๆเลย ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆนะครับผมเป็นยางลายฟันเลื่อยนะครับผมเท่มากๆเลย นะฮะไฟหน้าเป็น แอล อี ดี มีโม่งมาให้ด้วยนะครับ นี่เดิมๆเลยนะฮะทรงเท่ทรงเฟี้ยวมากนะฮะ อ่าเครื่องฝั่งนี้สวยใสสะอาดมากครับ เครื่องไม่เคยแกะเลย รถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะฮะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะครับผมร้านเรา service ให้เรียบร้อยแล้วนะ โซ่สเตอร์สวยใสสะอาดมากนะครับผม สวยมากๆเลยนะฮะคันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าครับคันนี้เลขไมล์น้อยนะฮะแค่หลักพันโลเท่านั้นเองนะครับผม มาดูเลขไมล์กันเลยนะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย โลนะครับผมมาฟังเสียงท่อกันเลย สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องครับผมเดิมๆเลย รถพร้อมใช้งานนะฮะรถพร้อมใช้งานนะคันนี้นะ คันนี้นะครับเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะคันนี้ขายอยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยใครสนใจนะช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ